กลับเข้าสู่รายการของเราในช่วงนี้นะครับช่วงเก่าเล่าเรื่องครับเราได้รับเกียรตินะครับจากศาสตราจารย์ ดร.สมบัติกาญจนะนะครับกาญจนกิจนะครับท่านเป็นประธานแขนงวิชาการจัดการนันทนาการและการท่องเที่ยวนะครับให้เกียรติที่จะมาพูดคุยเล่าถึงประสบการณ์ต่างแดนของท่านนะครับว่า อะไรที่ทำให้ท่านเดินทางไปท่องยังต่างแดนทั่วโลกเนี่ยนะครับแล้วก็กลับมา รวบรวมเป็นหนังสือถอดรหัสชีวิตซึ่งวันนี้คุณผู้ชมเองที่อยากจะได้รับหนังสือของท่านนะครับก็สามารถร่วมส่ง SMS เล่าถึงประสบการณ์ต่างแดนของคุณนะครับว่าไปเที่ยวอยู่ณประเทศอะไรเมืองอะไรแล้วมีประสบการณ์ยังไงบ้างนะครับที่คุณประทับใจจึงเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับสามารถนำมาบอกเล่าผ่านทางรายการของเรานะครับ3ท่านผู้โชคดีก็จะได้รับหนังสือถอดรหัสชีวิตต่างแดนจากดร.สมบัติของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับผมในรายการแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะครับวันนี้ให้เกียรติกับทางรายการคลับวัยเก๋าของเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่จะมาเล่าประสบการณ์เก่าๆให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันซึ่งก็เชื่อว่าบางท่านเนี่ยเคยมีประสบการณ์ไปต่างแดนใช่ไหมน้องสลีแต่ว่า
อ่า ค่ะ
จะมีสักกี่คนนะฮะที่จะได้ท่องโลก
ใช่
นะที่นี้ก็คือไปเรื่อยล่ะ
โอ้
ไม่ได้ไปหยุดเฉพาะประเทศนั้นเมืองนี้
ค่ะ
3 ปี 5 ปีแล้วกลับมา
ค่ะ
แต่ว่าชีวิตของอาจารย์เนี่ยไปอยู่เมืองนั้นไปต่อเมืองนี้ไปต่อประเทศโน้นแล้วก็จะมีชีวิตที่หลากหลายเลยต้องให้อาจารย์ได้เท้าความกลับไปสักนิดหนึ่งครับว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้อาจารย์เนี่ยไปเริ่มใช้ชีวิตวัยเก๋าของอาจารย์ยังต่างแดนครับ
ค่ะ ใช่
ครับ ก็เริ่มต้นอาจารย์ก็เป็นนิสิตจุฬานะครับก็พอดีช่วงปี
ค่ะ
1966 ก็มี ประเทศไทยได้รับการเป็นเจ้าภาพกีฬาเอเชียนเกม
ครับ
ครั้งที่หนึ่งของประเทศไทยแต่เป็นครั้งที่ 5ของเอเชียนเกมนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ก็สมัครเป็นอาสาสมัครแล้วก็ประจำทีมนักกีฬาเกาหลี
อาจารย์
นะครับ
อืม
เริ่มจากเป็นอาสาสมัครเลย
ครับเป็นอาสาสมัครครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พอดี
ค่ะ
มีเหตุการณ์ที่ทำให้เปลี่ยนก็คือ ตอนที่เป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งก็ สอบได้ที่หนึ่งวิชาประวัติศาสตร์ไทยของจุฬา
โอ
โอ้โห ส้อบได้ที่หนึ่งเลย
ก็เลย ครับครับ ก็เลย
ประวัติศาสตร์ไทยด้วย
ค่ะ
ครับเนี่ยฮะตรง
นะฮะ
ใช่
นี้ที่จริงก็เป็นเรื่องฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ปกติ แต่ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของผมก็คือว่า
ค่ะ
พอได้ที่หนึ่งของจุฬาทั้งหมด 2,500 คนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทางคณะครุศาสตร์อาจารย์เรียนคณะครุศาสตร์ก็เสนอให้ได้รับทุนของกงสุลอเมริกัน
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยได้รับทุนตั้งแต่ปีที่ 2 3 และ 4 จนจบ
ค่ะ
อืม
แล้วขณะที่ได้รับทุนเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็ทาง สถานทูตอเมริกันก็ถามตอนปีสุดท้ายว่าอยากจะเรียนต่อไหม
อาครับ
อืม
ก็บอกว่าอยากครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามสงครามเวียดนามแล้วก็อเมริกันถอนทหารออกไป
ครับ
ค่ะ
เราก็ค้างตึงอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจ
อืม
ขอที่บ้านว่ายังไงตั้งใจแล้วก็ต้องไป
อืม
ค่ะ
ครับก็เลยไปครั้งที่หนึ่งเมื่อปี 1970 ถึง 1973 นะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไป ศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ที่เมืองลองบีช
อืม
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์อายุเท่าไหร่นะคะประทานโทษ
ตอนนั้นอายุ 20 ปีครับ
20 ปีแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน
โอ้โฮ 20 แล้วนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ก็ไปก็ไม่ได้สะดวกเพราะว่า เราไม่ได้รับทุนแล้วนะฮะ
อืมครับ
ค่ะค่ะ
ก็ทำงานไปเรียนไป
อืมอาจารย์ไปทำงานอะไรแล้วส่งตัวเองเรียนอยู่ที่นั่นครับ
อ๋อ
ฮะ ก็ทำงาน อย่างที่ อะไรอะคนที่เดินทาง
เป็นงานพาร์ทไทม์ใช่ไหมคะ
เป็นงานพาร์ทไทม์ฮะอยู่ใน
ครับ
อ๋อ
มหาวิทยาลัยเขาไม่ให้ทำงานเต็มเวลานะฮะ
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อครับ
ครับแล้วก็โชคดีที่ครอบครัวอเมริกันที่อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยก็ขอเชิญไป ไม่ใช่ขอเชิญฮะคือเปิดบ้านให้อยู่หมายถึงว่าเป็น
ค่ะ อ๋อ
อืม
host family อะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อื
ครับ
มๆๆๆ
ก็เลยอยู่จนจบแล้วก็พอดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็
ครับ
บอกว่าถ้ากลับมาก็ให้เป็นอาจารย์เลย ครับ
อืมครับ
อืม
ในช่วงนั้นศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาพละศึกษาเนี่ยยังไม่ค่อยมี
ครับ
ค่ะ
ครับก็เลยมาเป็นอาจารย์ต่อ สัก6 ปี
ครับ
นะฮะก็
ค่ะ
ไปศึกษาต่ออีกสองมหาวิทยาลัยนะฮะของรัฐ ที่มหาวิทยาลัย
อืม
รัฐมิสซูรี
อืม
กับที่มหาวิทยาลัย
อืม
รัฐเท็กซัส
ครับ
มหาวิทยาลัยฮิวสตันรัฐเท็กซัสนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โชคดี การที่เป็นอาจารย์จุฬาเนี่ย ก็สอนวิชาทางด้านกีฬามากมาย
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพอไปครั้งที่สองเนี่ยฮะ ก็ได้สอนหนังสือฝรั่งนะก็ได้สอนหนังสือไปด้วยเรียนไป
อืม ครับ
อ๋อ
ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ตั้ง
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้ชีวิตของการเป็นคนไทยยังต่างแดนแล้วก็เป็น
ครับ
อ่า
อาจารย์สอนเนี่ยชีวิตของอาจารย์ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อ ยากลำบากไหมก็ยากลำบากสนุกไหมก็สนุกแล้วก็
อืม
ค่ะ
ท้าทายมากครับ
อ
เพราะว่า
อืม
ืม
ที่อเมริกาเนี่ยนะเขาจะยอมรับความสามารถถ้าท่านมี
อ๋อ
อืม
แล้วก็เด็ก
ค่ะ
ที่อยู่ปีหนึ่งถึงปีที่สี่เนี่ยเขาจะต้องเรียนวิชากีฬา
ครับ
ค่ะ
ในช่วง2 สัปดาห์แรกเนี่ยเขาจะท้าทายมากเลย
อืม
ประการที่หนึ่งก็ยังมีการดู
อ๋อนักศึกษาจะแบบว่ายังไม่ยอมรับ
ผิวขาวเท่านั้น ครับ
อืม
แล้วก็เราเป็นชาวเอเชียผิวเหลืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปกติถ้าที่รัฐมิสซูรีกับเท็กซัสเนี่ยไม่ค่อยมี
อืม
อืม
ฉะนั้นเขาก็จะมองเราในแง่ของ จะสอนเขาได้หรือตัวเล็กๆอย่างเนี้ย
อ่า อืม
นะฮะ
อ๋อ
เหยียดเรา
ค่ะ
เหยียดก่อน2 สัปดาห์แรกแต่หลังจากที่พิสูจน์ว่าเรามีความสามารถเขาก็จะ
ค่ะ
ให้ความร่วมมือเคารพอะไร
อืมให้เกียรติ
ค่ะ
เงี้ยนะ
เราตรงจุดนั้น
ครับแล้วก็ที่เปรียบเทียบกับ อาจารย์หรือพวกที่เรียนปริญญาเอกด้วยกัน เขาก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะ ตอนแรกๆก็ไม่เห็นเด็กจะให้ความร่วมมือเลยทำไม
อืม
ค่ะ
ตอนหลังๆเนี่ย มีคลับมีสมาชิก
อ่าอ่า
นะฮะ
อ๋อ
ก็เป็นเช่นนี้แล้วก็ ในที่สุดก็ ผมคิดว่าก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ ชาวต่างชาติได้เป็นที่ยอมรับอย่างน้อยก็ในเท็กซัสซึ่งมีการ เหยียดผิวนะ
อืม
ค่ะ
ฮะเราต้องยอมรับว่ามีผิว
อืม
อืม
ขาว จะถือว่าตัวเองเหนือกว่าผิวดำผิวเหลืองอะไร
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่อาจารย์กลับมาเป็นอาจารย์สอนอยู่ในไทยอาจารย์พัฒนาอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อครับก็ตอนที่กลับมาก็ช่วง โอลิมปิกเกมของเกาหลี
ครับ
ค่ะ
1988 นะฮะ
ครับ
ก็ที่จริงวิทยานิพนธ์ของผมได้รับเชิญไปพูดที่ กีฬาโอลิมปิกแต่ว่า
ครับ
อืม
เนื่องจากขัดข้องทางเทคนิคก็ไม่ได้ไปแต่ว่าปีรุ่งขึ้นที่กลับมาเป็นอาจารย์จุฬาแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาเชิญไปเลยนะฮะก็จุดนี้ก็จุดเปลี่ยนอีกฮะ
อืม
ทำให้ ผม ได้รับการ ยอมรับในเชิงวิชาการคือได้รับเชิญไปอีกมากกว่า
ครับ
25 ครั้งที่ประเทศเกาหลีไปพูดใน
อืม
อืม
เรื่องของกีฬานานาชาติ
ครับ
จิตวิทยาการกีฬา
อืม
แม้กระทั่งการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
อืมนี่นะฮะก็
อ๋อ
ครับ
คืออาจารย์ไปทางด้านกีฬาไปในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งหมดเลย
ค่ะ
ชีวิตอาจารย์ก็คือกลับมาเมืองไทยไปต่างประเทศกลับมาเมืองไทยไปต่างประเทศอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะฮะ
ครับก็ ในช่วงต้นๆเนี่ยผมก็ อาสาสมัครช่วยในของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
พัฒนาทางด้าน วิชาการเช่นศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาจิตวิทยาการกีฬานะครับ
อืม
ก็ช่วยนักกีฬาของประเทศไทย
ครับ
ในเรื่องของการ เตรียมตัวไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะฮะ
อืม
แล้วก็ในสุดก็ได้รับการเลือกเป็นนายกสมาคมจิตวิทยาการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม
2 สมัย
ครับ
ครับก็เราก็
ค่ะ
ช่วยเหลือนักกีฬา มวยไทย
อืม
อืม
นักกีฬามวยสากล
อืม
ค่ะ
นักกีฬาจักรยานแล้วก็นักกีฬาแบดมินตัน
ครับ ครับอาจารย์เข้าไปดูแลยัง
ครับ
อืม
ไงครับในเรื่องของนักกีฬาพวกนี้
ครับ นักวิชาการเนี่ยครับโดยมากโค้ชก็จะดูแลพัฒนาตรงนี้แต่ว่าในกลุ่มของนักวิชาการอย่างเช่นอาจารย์เป็นจิตวิทยาการกีฬาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราก็จะ ทำกิจกรรมหลังจากที่เขาฝึกซ้อมเพื่อสร้างจิตให้มั่นคงเพื่อ
ค่ะ
ครับ
ให้แน่วแน่
อืม
คือบางทีเวลาเขาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยอาจจะ
เพื่อ
อ่า
มีความกดดันความเครียด
อ๋อมากมายครับโดยเฉพาะอย่าง
ค่ะ
อืม
ยิ่งเวลาที่ไปอยู่ในการแข่งขันกีฬาระดับสูงอย่างเช่นโอลิมปิกเกม
ครับ
ค่ะ
ส์เนี่ยฮะเขาจะ
ครับ
ไอ้ที่ซ้อมไว้ไอ้ที่มี record ที่ดีเนี่ยไป
เออ
อ่า
เจอเนี่ยอันนี้ก็ที่หนึ่งของทวีปอันนี้ก็ที่
มันทำไม่ได้เลย
อ๋อ
หนึ่งของที่นั่น
เออ
เวลาซ้อมกันก็ข่มกันละ
ค่ะ
ฉะนั้นเรื่อง
อืม
อ๋อ
ของจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
สำคัญมาก
อืมอืม
มากเลย นะครับ
ปัญหาที่พบบ่อยจากนักกีฬาที่อาจารย์จะต้องเข้าไปมีบทบาทช่วยให้เขากลับมาเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพพร้อมที่จะ
อืม ค่ะ
สู้กับนานาชาติเนี่ย อาจารย์เข้าไป คุยกับเขาบอกกับเขายังไงบ้างครับ
อ๋อครับก็เนื่องจากว่า เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการของสถาบันวิทยาการโอลิมปิกของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ได้รับก็ร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ร่วมมือกับสมาคมที่สรรหานักกีฬาที่ได้คัดเลือกว่าจะต้องไปแข่งขันกีฬาระดับโลกนานาชาติอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือจากโค้ชว่าเรายินดีที่จะช่วยฟรีนะเรา
อืม
อืม
มีนักจิตวิทยาการกีฬาที่ฝึกที่ train
อืม
ค่ะ
มาช่วยไม่ได้ไป interfere หรือไม่ได้ไปยุ่งกับการฝึกการโค้ชของท่าน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราขอเวลา 15 นาทีถึง 45 นาที
อืม
หลังหรือก่อนก็ได้ในการที่
อืม
อืม
จะช่วยฝึกในเรื่องความ
อืม
ค่ะ
แน่วแน่สมาธิ
ครับ ครับ
การสร้างจินตภาพอะไรต่างๆนะครับ
อืม
อืมนี่นะฮะอาจารย์ก็
ครับ
ค่ะ
จะเข้าไปช่วยตรงนี้
ครับ
ใช่
เหมือนกับเป็นการบำบัด
ให้นักกีฬา
จิตใจ สภาวะ
บางทีเราเจอคู่แข่งที่แบบว่าเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีศักยภาพที่สูงกว่าเรา
ร่างกายของนักกีฬา
ครับ
ใช่นะฮะตรงนี้สิ่งที่อาจารย์เข้าไปช่วยนั่นเอง
ใช่ ค่ะ
ในบทความของหนังสือถอดรหัสชีวิตต่างแดนเนี่ยนะครับก็จะมีหลายอย่างเลยนะฮะที่อาจารย์ได้ลงเอาไว้อย่างเช่น
อ่า ค่ะ ใช่
อ่า
มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าเรื่องสนุกสนุกที่
ครับ
อืม
อเมริกา
ครับ
ค่ะ
ผมว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงวัยเก๋าของอาจารย์แล้วให้อาจารย์ได้เล่ามาสักเรื่องหนึ่งฮะ
ฮะ มี3ครั้งด้วยกันที่ได้มีโอกาสนำ นักวิชาการของประเทศไทย ครั้งที่หนึ่งได้นำคณาจารย์ของคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปดูงานทางด้านการนิเทศศาสตร์
ค่ะ
ครับ
ในทางฝั่งตะวันตกของฝั่งตะวันออกของอเมริกานะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียมหาวิทยาลัยนิวยอร์กไปจนถึง CNN แอตแลนตาลงไปจนถึงฟลอริดา
อืม ค่ะ
ฮะก็เป็นสิ่งที่ตัวเองก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันการที่ ได้มีโอกาสไปเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยต่างๆที่มีชื่อเสียงในวิชาชีพอย่างเช่นการนิเทศนะฮะ
ครับ
อืม
เราอีก 2-3 ครั้งก็ได้นำกลุ่มของ คณาจารย์
ครับ
ของ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะฮะ
ครับ
ค่ะ
5 แห่งไปเซ็นสัญญากับมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย
โอ
อืม
ในโคร้งการแลกเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ที่ฉะเชิงเทราแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ รวมถึงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยครับ
อืม
อืม
ก็เนี่ยฮะ เราก็ ที่ภาคภูมิใจมากก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมหาวิทยาลัยในอเมริกาเขาถือว่าเขาพัฒนาไปเยอะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะมองทางด้านเอเชียโดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้จักนะฮะ
อืม อ่า
อืม
ค่ะ
ก็ได้เขียนไว้ในบทหนึ่งเรื่องของ
อืม
เรื่องของประเทศไทยแต่เขารู้จักแต่สยาม
เออ
แล้วตลกมากเลยครับ
อ๋อถ้าพูดว่าสยามนี่เขาจะรู้จักเลย
รู้จักมากเลยฮะเพราะว่าเวลาที่มันมีละครเพลงที่บรอดเวย์ฮะ
อืมอืม
ค่ะ
ชื่อเรื่อง The King and I
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้น ละครเพลงเนี่ยฮะเขาก็จะค่อนข้างที่จะ popular หรือว่าเป็นที่นิยมมากแสดงต่อเนื่องกันถึง13ปี
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่มีวันหยุด ฉะนั้น
อ๋อ
เป็นละครเพลงแต่ว่ามีเรื่องราวของ
ค่ะ
สยามคือประเทศไทยนะฮะ
อ๋อเข้าไปด้วย
ครับ
ครับมากมายแล้วเวลาพอจบไปแล้วเนี่ย เขาก็จะ จัดให้ทางเวลาที่หน้า summer หรือเวลาหน้าฤดูร้อนเนี่ยจะมีการแสดงตามใน park ในสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ
ครับ
ฟรีสำหรับประชาชนฉะนั้นคนจะรู้จักสยามคนอเมริกันนะฮะ
อืม อืม
อืม
มีคำถามมากมายที่ตลกมากเขาถามว่า
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ยังขี่ช้างไปทำงานหรือเปล่า
คือเขาจะเข้าใจว่าบ้านเราเนี่ยยังบอกว่าล้าหลังอยู่อะไรอย่างนี้
เออ
มากฮะแล้วก็
โอ้
ที่น่าชื่นใจมากคือ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่4เนี่ยท่านเขียน
ครับ
ค่ะ
จดหมายถึงประธานาธิบดีลินคอล์น
อืม
บอกว่า เราจะส่งช้างเนี่ย <coughs> ไปช่วยการจราจร
เออ
ตอนนั้นรถเพิ่งมีใหม่ๆ
ครับ
นะฮะที่
ค่ะ
เออฮะ
อเมริกา
อ๋อ
ก็เลยมีคำถามว่าที่บ้านอยู่มีทีวีขาวดำหรือยัง
เออ
มีทีวีสีไหม
โอ
อืม
อะไรต่างๆเนี่ย
้
ในบางครั้งผมมีโอกาสไปพูดที่สมาคมครู
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ที่มิสซูรีที่รัฐมลรัฐมิสซูรี
ฮะ
ค่ะ
นะ
อืม
คำถามหลายๆอย่างที่ทำให้เรา ก็ต้องเข้าใจนะ
ฮะและอาจารย์ตอบเข้าไปยังไงล่ะครับ
ถ้าเรื่องของทีวีขาวดำก็บอกว่าตอนนี้เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วเราใช้ทีวีสีนะ
เออ
แล้ว
อ่า
ตอนนี้ยังไม่มีดิจิตอลฮะ
แล้วเขายังไงฮะ เขายังไงบ้างพอเราบอกใช้ทีวีสี
เขา ก็ถาม ฮะที่สมาคมครูเนี่ยฮะก็จะคุณครูก็จะชอบถามกันด้วยคำถามที่
อืมอืม
ค่ะ
มากมายเพราะเขาไม่รู้จริงๆ
อืม ครับ
เราก็ต้องอธิบายให้ฟังว่า
อืมว่าประเทศไอก็พัฒนานะอืม
ครับ ครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยฮะประเทศไทยเราเนี่ยคำว่าประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมีอายุความแค่70ปีเศษ
ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดที่เราพูดถึงสุโขทัย
ครับ
ค่ะ
อยุธยากรุงธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์เนี่ย
ครับ ครับรัตนโกสินทร์
อืม
ก่อนจะถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยเรา หรือรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เรามีความ เราเป็น Kingdom of สยาม
อ
โอ
นะฮะ
ืม้
ฉะนั้นตอนนี้ก็ได้สอนพอดีในช่วง 25 ปีแรกเนี่ยผมจะยุ่งกับการกีฬาแต่ว่าในช่วง
ครับ
15 ปีหลังเนี่ย
ครับ
ผมจะ มุ่งเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็พัฒนาศาสตร์ร่วมกับการท่องเที่ยวประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
เปิดปริญญาโทและปริญญาเอก
อืมเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
อืม
สิ่งที่อาจารย์
ค่ะ
ครับ
ไปต่างแดนเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือไปเรียนสองไปเป็นวิทยากร
ครับ
อ่า
นะครับบรรยายตามมหาวิทยาลัยชั้นนำของต่างประเทศต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็สามอาจารย์ได้มีการจัดฝึกอบรมนะครับเวิร์กช็อปให้กับนักศึกษา
ค่ะ
ยังต่างแดนด้วย
ครับ
จนกลายมาเป็นเรื่องราวผ่านประสบการณ์ต่างแดนถ่ายทอดออกมาอย่างหนังสือเล่มนี้
อืม อ่า
ถอดรหัสชีวิต
ใช่
ต้องให้อาจารย์ได้บอกก่อนครับว่า อะไรยังไงบ้างครับที่ทำให้อาจารย์ตัดสินใจ
อ่า ค่ะ
ถ่ายทอดลงบนหนังสือเล่มนี้ออกมาครับ
ครับ ก็เรื่องของเรื่องก็นิสิตปริญญาโทปริญญาเอกเขาก็บอกว่า
อืม ค่ะ
เท่าที่เขาได้รับฟังประสบการณ์ในขณะที่สอนเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขาว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อ คนรุ่นหลัง
ครับ
ฉะนั้นก็
อืม
กลุ่มก็มารวมกันบอกอาจารย์ ช่วยถ่ายทอดให้แล้วจะมีคณะกรรมการ
ค่ะ
อืม
บันทึก
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โดยความร่วมมือของคุณมนตรีแสนสุขก็ช่วยเรียบเรียงด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อ
ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ด้วยครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วตอนที่เรียนก็เรียนเต็มที่
ครับ
ค่ะ
ทำงานไปด้วยเท่าที่สามารถจะ
ครับ
อืม
ทำได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เคยที่จัดกลุ่มจัดตั้งสมาคมนักเรียนไทยสมาคมคนไทยในแคลิฟอร์เนียใต้
อืม ค่ะ
ครับ
สมาคมคนไทยที่มิสซูรีสมาคมไทยที่เท็กซัส
อืม อ
ค่ะ
ืม
เราก็ทำเพราะว่า เชื่อว่าการที่คนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยก็ต้องการการรวมกลุ่ม
ครับ
อืม
แล้วก็ต้องการที่จะทำกิจกรรมที่ดีๆ
ครับ
ค่ะ
เช่นจัดตั้ง
มีการแลกเปลี่ยนพูดคุย
วัดไทยสอนภาษาไทย
อ๋อ
ครับ
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
สอนศาสนาวันอาทิตย์อะไร
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับครับก็ได้จัดทำตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ อ่า
อาจารย์ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนะฮะในหลายๆด้านหลายๆอย่างทีเดียวนะครับแน่นอนครับว่าการศึกษา
ใช่ ค่ะ
ของคนไทยคนหนึ่งที่ไปใช้ชีวิตต่างแดนเนี่ยโดยที่
อืม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เราไม่รู้อะไรเลยในบางพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อุปสรรคต่างๆเชื่อว่าอาจารย์ต้องเจอ
ค่ะ
ความสุขความประทับใจเชื่อว่าอาจารย์ก็ต้องเจออยากให้อาจารย์ได้บอกหน่อยครับว่าสุขที่สุดของการไปต่างแดนกับทุกข์ที่สุดของการไปต่างแดนคืออะไรครับอาจารย์
อ่า
สุขที่สุดของการไปต่างแดนก็ บังเอิญผมก็เป็นผู้ริเริ่ม ศาสตร์ทางด้านนันทนาการศาสตร์นะซึ่งเป็นศาสตร์ที่พัฒนาคุณภาพชีวิต
ค่ะ
ครับ
กับการที่จะส่งเสริมให้ ประชาชนคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม
ค่ะ
นะครับก็ สุขที่สุดก็คือว่าได้ เรียนรู้ศาสตร์ตรงนี้จากที่มิสซูรีแล้วก็นำมาถ่ายทอดเป็นตำราอยู่หลายเรื่องด้วยกัน
อืม ครับ ครับ
เป็นอยู่ตำราอยู่หลายวิชาด้วยกัน
ครับ
นะครับก็ที่เท่าที่จำได้ก็เขียนตำรา14เล่ม
ค่ะ
โอ้โ
นะ
โห14
ห
ครับ
เล่มนะ
ครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็
ครับ
ค่ะ
ได้ เรียนรู้จากประสบการณ์การท่องเที่ยว
อืม
ผมก็จะใช้เวลาช่วงที่ปิดเทอมก็เราอยู่ที่ไหนก็ไปศึกษาไปตามมลรัฐต่างๆก็ 44
อืม
ค่ะ
มลรัฐด้วยกัน
อืมโอ้โห 14ม
ที่ได้มีโอกาส
อืม
รัฐเยอะนะฮะอาจารย์
ครับครับ ก็เนี่ยครับก็เป็นความสุขที่สุดความทุกข์ที่สุดทุก
ครับ
ค่ะ
คนมีฮะ
ฮะ
ค่ะต้องมีอย่างแน่นอน
ผมที่ผมไปเนี่ยฟังดูเหมือนดีผมได้รับทุนการสอนของมหาวิทยาลัยมิสซูรีกับ
ครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคฮิวสตันเนี่ยนะแต่ขณะเดียวกันก็
ครับ
ต้องทั้งทำงานทั้งสอน
อืม อืม
แล้วก็ บังเอิญมีลูกสาวเกิดที่นั่นด้วยก็ต้อง
อ๋อค่ะ
อืม
เลี้ยงดูด้วยนะฮะมันเป็น
อ
ค่ะ
ความทุกข์ที่บนความ
ืม
ทั้งสนุกและทุกข์ด้วยกันครับ
ครับ โอ้โหเนี่ยฮะชีวิตของอาจารย์เนี่ยถ้าจะ
ครับ
ไม่
ให้นั่งเล่าจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยทั้งวันไม่จบนะฮะ
ค่ะ ใช่
ใครที่สนใจอยากจะติดตามเรื่องราวประสบการณ์ต่างแดนของอาจารย์เนี่ยนะฮะสามารถหาซื้ออ่านกันได้นะครับอาจารย์ร้านหนังสือ
อ๋อครับ
ค่ะ
ชั้นนำ
ครับที่ศูนย์หนังสือ ครับศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์
อ๋อ
ครับ
อ๋อค่ะ
ศูนย์หนังสือจุฬานะฮะ
มหาวิทยาลัยครับครับครับ
ค่ะ
ก็จะมีการรวบรวมเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆของอาจารย์เอาไว้ในเล่มนี้แล้วก็วันนี้นะฮะสำหรับผู้ที่ร่วมส่ง
อืม
SMS เข้ามาถึงความประทับใจที่คุณได้ไปท่องเที่ยวหรือจะไปศึกษาต่างแดนอะไรก็ตามเนี่ย เล่ามาผ่านทาง SMS ที่ 4642787 3 เล่ม
ใช่ค่ะ
3 ผู้โชคดีนะครับก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ของท่านอาจารย์นะครับไปดูกันนะฮะมุมมองการใช้ชีวิตของอาจารย์นะครับหรือการท่องเที่ยวเวลาคุณอยากจะไปเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยคุณควรจะมีอะไรนะครับในตัวเองหรือคุณจะไปเรียนนะครับต้อง
ใช่ ต้องศึกษา ค่ะ ต้องทำยังไงบ้าง
กระตือรือร้นยังไงบ้าง
ครับ
ในนี้อาจารย์บรรยายไว้หมดแล้ว
ใช่
บรรยายครับ
ค่ะ
ครบเลยสุดท้ายครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ได้ฝาก
ครับ
แง่คิดดีๆให้กับผู้ที่อาจจะอยากจะไปเปิดประสบการณ์ต่างแดนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับก็ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเราก็คิดว่ามีหลายๆกิจกรรมการท่องเที่ยวนะฮะถ้าเรา
ครับ
สามารถที่จะจัด แบ่งเวลาหรือว่าจัดสรรงบประมาณหรือว่าเตรียมตัวในอนาคตนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นรางวัลกับชีวิตนะครับ จริงๆแล้วเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยประเทศไทยเรามีชื่อเสียงมาก
ค่ะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2502 ที่เราเชิญนักท่องเที่ยวต่างประเทศมา
ครับ
จนบัดนี้เรามีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมากกว่า 22.4 ล้านคนเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อืม
อืม
เราเป็นที่หนึ่งของที่ทำรายได้ในเรื่องของต่างในประเทศเป็น
ค่ะ
ครับ
ที่หนึ่ง ในกลุ่มของประเทศอาเซียน
ครับ
เราเป็นที่ 2ที่3ใน
อืม
49 ประเทศของเอเชีย
อืม
ค่ะ
เราเป็นที่ 25 ถึง 30 ของโลก
โอ
อืม
ฉะนั้น
้
ก็อยากจะขอฝากว่า คนไทยเรามีน้ำใจอัธยาศัยดีเป็นเจ้าควรจะเป็นเจ้าภาพที่ดี
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยว
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมก็จะช่วยพัฒนาในที่สุดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละฮะก็ได้แง่คิดดีๆนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับการเป็นเจ้าบ้านต้อนรับแขกผู้มาเยือนหรือการไปเป็นนักท่องเที่ยวยังต่างแดนนะครับว่าควรที่จะทำอย่างไรนะครับจึงจะ เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของเรานะครับวันนี้ได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดทีเดียวนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์
ค่ะ
ดร.นะครับ สมบัติกาญจนกิจนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเก๋าสุขภาพไม้พลองกองยาวออกกำลังกายกันครับ